ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้วนะ นะ แล้วก็มาอยู่กับเกม Ice and Fire นะท่าน บ่เบาลายยายห้างครับพี่น้องไปกันเลยครับผม มามาดูกันว่าวันนี้เราจะปังจะพังหรืออะไรยังไงก็ไม่ใช่มันก็ลวงได้ผู้ชมนะ ไปพี่น้องจวดอย่างเดียวฮะจวดอย่างเดียว มาดูกันว่า จะ เป็นยังไงฮะกับ สองสาวผู้ ไร้เทียมทานนะ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถคู่กันได้แต่ก็คือสิ่งที่คู่กันนะท่านผู้ชมเข้าใจไหม เออจังสันละ <laughs> มาเข้าหมดแล้วจริงนะท่านผู้ชมมาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่าวันนี้เราก็มากับทุน นิดเดียวนะท่านผู้ชม ลงทุนไม่มาก คิดถึงเลยแวะมาหาเฉยๆนะ ไม่รู้ว่าเขาจะยังใจดีหรือเปล่า ลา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 หรือว่ายังไงก็ไม่รู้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  คุณคุณไหม ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเกมเดี๋ยวเกม ไป มาเพิ่มเบ็ดกันเลยทีเดียวเชียวแหละเราก็กดเองเลยก็แล้วกันนะเพราะว่า ดูทรงแล้วเมื่อกี้สามสิบครั้งกู ว่าวไปทั้งแผงอ่ะ <laughs> นง่วงนอนนะ มาคูณสองโป้ก็ให้โอ้โคตรเยอะโอ้โหกำไรเหลือล้นหลามเลยเฮีย กำไร กำไรอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยทำไมเงียบจัง โอ้ย อืม เออ มาดิครับ เอ้ยมาเกือกมามาสวย แต่ไม่มีตัววายไม่มีตัววายเมื่อกี้มันจะคูณสอง น่าจะปังกว่านี้ เฮ้ยมา เอาฟรีเกมไปแล้วว้าฮ่าฮ่ามาที่ละมาที่ละ มาดูฟรีเกมเขาแล้วผู้ชมนะเป็นสิ่งที่น่ารุ้นมาก ส่วนมากเขาจะมาแตะที่ฟรีเกมเนี่ยผู้ชมเอ้ย ฟรีเกมเขาคือโคตรปังนะผู้ชมนี่ มีตัวไว้ทั้งบนทั้งล่างจะเปลี่ยนจากคูณห้าเป็นคูณสิบนะผู้ชม นี่แต่ถ้ามีแค่แต่ถ้าจ่ายแค่ช่องเดียวก็จะเป็นแค่คูณสองถ้าจ่ายสองช่องอีกช่องหนึ่งที่ไม่มีตัววายก็จะช่องนึงจะเป็นคูณห้าช่องนึงเป็นแค่คูณสอง หรือไม่ได้คูณวะเฮ้ยน่าจะไม่คูณมั้ง เอองงแล้วกูเออนี่ไงมันจะเป็นคูณห้า แต่ข้างนึงมันจะเป็นคูณสิบเออไอพี่แมนเออใช่ไหม โอ้ยยังไม่เคยเล่น อะไรเงี้ยมาดิครับ มาดูกันกับฟรีเกมของเขานี่ฮะคูณสิบฮะจังหวะนี้โป้งให้โอ้ย จ่ายตัวแพงนะมึงนะ ส่วนมากมันจ่ายไม่ค่อยแพงอะไร ถ้าจ่ายตัวแพงถึงจะคุ้มนะ เมื่อว่าโดนตัวคูณเข้าไปอย่างเงี้ยอื้อหือบันเทิงศิลป์นะครับผม โอ้ย ก็หมดกันเป็นที่เรียบร้อยฮะโอ้ยตายแปดสิบบาท ยังถือว่าน้อยนะท่านผู้ชมกับการเข้าฟรีเกมของเขาปกติเข้าฟรีเกมของเขาเนี่ยอื้อหือ ปังมากเลย แต่ทำไมฟรีเกมนี้มันฟรีเกมแรกนะท่านผู้ชมต้องซีเรียส ส่วนมากฟรีเกมแรกก็ไม่ค่อยจ่ายกันเป็นปกติแหละ เอิบ เอิบเอิบ อืมอืมอืม อืม อืมอืม อะไรกันครับเมื่อกี้ <laughs> มามา มาโอ้ย โอ้ยมาดิล่ะ ไม่มาก็ไปเลยไป <laughs> เฮ้ยมาดิครับคูณสองโอ้ยวิ่งวิ่งมาดิ อืม ห้าสิบสองบาทถือว่าได้อยู่ มาคูณสองอืม ต้องติดคูณสองนะท่านผู้ชมถึงจะคุ้ม ถ้าติดตัวไอคูณสองนี่คุ้มเลย เปิบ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  เปิบอืม เอิบเอิบเอิบ เอิบโอ้ตาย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 โอ้พระจายแล้วบริจังมาไปกู ว่าพี่น้องเอ้ย เออมาดิล่ะ โป้งให้ เอาดิล่ะเอาดิล่ะเอาดิล่ะ อืม ไม่สบายนิดหน่อยนะท่านผู้ชม มามา เอิบ เอิบ เอิบอืมเอิบ เอิบโอ้ยตายพี่น้องเลย เงียบกิ๊บเลยฮะ ฟรีเกมเริ่มห่างแล้ว อือหือ อาการไม่ค่อยดีฮะ ตอนนี้พายุเข้าบ่อย โป้งก็ให้เป็นไงล่ะปึ๊บสวย มา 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 มาดิครับโอ้ตายพี่น้องโอ้ตายแนวนี้ โอ้โห ก็จะเข้าให้เนาะ อือหือก็เลยเลยจะเชื่อนะฮะ โป้ง โป้ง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 โอ้โห แม่ย้อยเอ้ยไม่มาเลยท่านผู้ชม ตายกูตายแน่เนี่ย ตลอดมาเนาะนะโอ้ยพี่น้องเลย โอ้ยมาดิครับเออโป้งไว้ เอิบ เอิบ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 อืม เอิบเอิบโอ้โหแม่งวายมาโอ้โหเมื่อกี้ไม่จ่ายโอ้ตายพี่น้องเสียดายวายเมื่อกี้ เราเมื่อกี้น่าจะปังเวอร์นะเมื่อกี้ อืม เอิบเอิบเอ้ย เอิบเอิบสวย เอิบเอิบเอิบเออมาคูณสองโป้งให้เป็นไงล่ะ แต่ฟรีเกมไม่เห็นวี่แววแล้วท่านผู้ชมมาแค่ครั้งเดียว โอ้ยมาแค่ตัวสองตัว อือ ฟรีเกมปกติไม่ค่อยห่างเท่าไหร่นะท่านผู้ชม สำหรับเกมนี้นะฟรีเกมจะติดกันเลยแหละ บางทีอ่ะ บางทีเข้าปุ๊บออกปั๊บเข้าปั๊บออกปุ๊บอย่างเงี้ยท่านผู้ชม มันก็ไม่อ่านกันหรอวะ เอออ่านกันดีกว่า <laughs> เข้าปุ๊บออกปั๊บ ออกปั๊บเข้าปุ๊บเออ โอ้ตายพี่น้องหลงทีบลงแดนมาแล้ว <laughs> ครับ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่เลยโอ้โห อืม เออเอ้ยมามาแล้วท่านผู้ชมโอ้ยกว่าจะมาให้โอ้ย เต็มแล้วสักเกือบแอบแล้วเฮ้ย มา เปิดพิสดารสองโลกขั้ว น้ำแข็งและไฟปึ๊บ แรกผ่านไปปึ๊บหมุนสองผ่านไปปึ๊บหมุนสามผ่านไป เออโอ้ เกลือท่านผู้ชมเกลือไป อืมพอใจโอ้ใจศูนย์จุดห้าโอ้ เออยังสั่นได้ไหม ป๊บข้างบนคูณสิบโป้งให้ อืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ นึกว่าจะไม่จ่ายซะแล้ว มาดิครับมาดิครับ เอิบสวย เอิบ สวย อืมเริ่มแล้วเริ่มแล้วโอ้โหวายมาเป็นเกลือ เปิ้งให้คูณสิบโอ้ให้ บุ๊บเข้าไปอีกโอ้ยดอกนี้ได้เรื่องนะท่านผู้ชม อืมดอกนี้ถือว่าได้นะท่านผู้ชม ร้อยฝ่าอยู่ร้อยฝ่า ยังถือว่าได้นะ ฮะ เดี๋ยวฟรีเกมนี้เราก็มาร้อยสองแปด หนึ่งสองแปดนะ เลขไม่ขยับก็เลขสองนะฮะตอนนี้อยู่เลขหนึ่งอย่างเดียวเลยโอ้ยหลอดมานอกกูเนี่ย เอิบเอิบมาดูกันที่เบ็ดสามบาทนี้จะเป็นจังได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 เป็นจังไดเป็นจังไดโอ้ตายเลยพี่น้องประจายเลยวันนี้โอ้ตายตายตายแล้วนี่ โอ้ย โอ้ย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 โอ้โหดีนะที่ยังเข้าฟรีเกมเมื่อกี้กูกำลังจะพูดว่าไม่มีที่อะไรเลย มา เฮ้ยอาจจะได้ พอกับฟรีเกมนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมมาลุ้นกัน มา องค์แรกก็ให้ เวทสามเลยนะเว้ยเออมาเลยครับอืมเสียดายข้างบนไม่จ่ายนะข้างบนจ่ายนะมึงนะ อืมเสียดายข้างบนไม่จ่ายท่านผู้ชมเมื่อกี้จะเป็นคูณสิบเลย เฮ้ย แต่ก็ คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ความเกลือพอเขาไปออกไปอยู่แล้วครับเป็นจังใดระบาดนี่โอ้ตาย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 แล้วนี่ โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยมาเลือดเสือแต่บานนี่ โอ้โหโอ้โห ใจทีเดียวกันนะพี่น้อง โอ้จะมันเงินงอมองมาแท้บานนี่ เออ โอ้ย บ่มีอย่างเลยพี่น้องโอ้ยกูละเงินตัวมองหัวในบานเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว โอ้โห เอบ เอบ เอบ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  โอ้ยบ่มีอย่างเลยครับ เมื่อแต่บานเนี่ยโอ้ยตายตายตาย โอ้ย บ่มีอย่างเลย พี่น้องโอ้โหเกลือทั้งยวงฮะ ไหลปานน้ำแล้วบัดนี้ นี่แหละครับความเกลือของเกมนี้ที่จะบอกเลยว่าน่ากลัวมาก โอ้โห นี่ชีกะ คือว่าเอาของผมไปดีๆรถ <laughs> โอ้ยมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าเนี่ยโอ้พี่น้องรุ่นปาฏิหาริย์น่ะ ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ต้องเกิดแก่ข้า สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรจะบอกมากน้ำตาลไม่มีมีแต่เกลือครับเอิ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 บโอ้โหโอ้ย ความเกลือความเกลือเป็นไงล่ะเออจ่ายครั้งสองครั้งอยู่ จะเป็นยังไงเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับโอ้ตายพี่น้องตายแน่นี่โอ้โหโอ้ยคุณมาเหลือใจแห้งแท้บานเนี่ย โอ้ มิดซีเลยนะฮะ เอิบเอิบ ใกล้ใกล้จะไม่รอดแล้วครับ <laughs> คนไข้ใกล้ไม่รอดแล้ว โอ้ย โอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องโอ้ย ต้องไว้โอกาสหน้ามาแก้แค้นอีกแล้วโอ้ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ